ค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวกุ๊กกับน้องคำพ้อย
ค่ะ
อ่า มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้อง คนที่เพิ่นบ่ทันได้เห็นไลฟ์สดเนาะก็มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งไปรำถวาย่ที่ศาลแม่ฮันนี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
ใช ค่ะ
ค่ะ คนไปบักหลายเนาะน้องพลอยเนาะ
อุ๊ย จักหมื่นเอื้อย
อุ้ยหลายแฮงเขาไลฟ์สดให้เบิ่งแหมกลุ่มศรีสะเกษนั่นแหละจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นไปไลฟ์สดให้เบิ่งคนหลายรถนี่ต่อแถว
ค่ะ อ้อม รถทั้งสองฝั่งเต็มเบิดค่ะพี่น้อง
ใช่ใช่ก็คือ
โอ้
หนาแน่นอีหลี
ย
อืมเพิ่นศักดิ์สิทธิ์อีหลี นั่นแหละ คนไปกราบไหว้ไปดู อ่าน้องรำถวายแก้บนไปเบิ่งรถแห่บอโจเนาะ
อืม ค่ะ
นั่นแหละ แล้วมื้อนี้บอโจเพิ่นก็ได้ชี้แจงก่อน ก่อนจะจับ จะจับตัวเลขอะขึ้นมาอยู่หน้าศาลใช่ไหมน้องพลอย
โอ้ ใช่
อ่า เพิ่นก็บอกว่า แจ้งก่อนว่า
อืม
น้องอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินเป็นนักร้องแม่นบ่
แม่น
บ่ได้เจาะจงมาใบ้หวยมาบอกหวยทุกคนเด้ออย่างงมงายเกินไปเพิ่นว่า
ค่ะ แม่น
เออ เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้บัดนี้คันน้องบอกถูกหรือบอกบ่ถูกก็คือให้ฮักน้อง
ค่ะ
เออแม่นบ่เพิ่นว่าจั่งซี้
ใช่ให้รักในตัวน้องเออ
อืมให้รักด้วย ให้รักตัวน้อง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ้ยน้องบอกบ่ถูกแล้วก็สิมาบ่หายเออหนีหายบ่ได้เด้เพิ่นว่าจั่งซี้อืมน้องเป็นศิลปินน้องเป็นนักร้องเด้อเพิ่นบอกให้ทำความความเข้าใจก่อนเนาะ
เออเซาหนีหายโอ๊ย ค่ะ แม่น บ่แม่นคนใบ้หวย คนอันนี้เนาะ
อืม นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วที่นี่ตอนที่เพิ่นจับ อ่า แม่เสื้อแดงน่ะเพิ่นเป็นไผน้องพลอย
เพิ่นเป็น อั่น คนดูแลศาลแม่ฮันนี่น่ะค่ะ
อืม อ๋อ บางคนก็เขาก็บ่รู้เนาะ
อืม ค่ะ
นั่นแหละ
ปู่สญชัยเนาะค่ะ
อ๋
เพิ่นก็มีเซนส์แหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ
อ
เพิ่นก็
อืมอืม
มีความรู้สึกว่าแม่ฮันนี่เพิ่นอยากให้ผู้ชายจับน่ะค่ะ
อืม
แม่น
นี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เพราะว่ามีแฟนคลับดราม่าคอมเมนต์ในหันคนที่บ่ได้ไปหน้าหน้าศาลเนาะเพิ่นบอกว่าเอ้าคือบ่ให้น้องอุ๋งอิ๋งจับคนเดียว
ค่ะ ค่ะ แม
อ่าเป็นหยังคือบ่ให้น้องอุ๋งอิ๋งจับ
่น
เพราะว่าสองงวดก่อนน่ะน้องอุ๋งอิ๋งไปรำถอันรำถวายแม่นบ่รำแก้บนแม่นบ่น้องเป็นคนจับสองสองครั้ง
ค่ะ น้องก็จับ แม่นค่ะ
น้องก็บอกถือทั้งสองครั้ง อ่า คนที่รอฟังหวยนั่นเป็นหยังคือบ่ให้น้องจับระวังซี่นั่นแหละ
อืม
ก็คือเหมือนว่าจุดประสงค์ของแม่ฮันนี่เนาะปู่ปู่น่ะ
ค่ะ
ปู่สนใช่น่ะ
ค่ะ
เพิ่นนั่นรับได้แม่นบ่รับรู้ได้แม่นบ่อ่าความหมายอ๋อ
แม่น ค่ะใช่
เพิ่นก็เลยให้ผู้ชายอยากให้ผู้ชายจับ แต่คนเรียกร้องหลายน้องอุ๋งอิ๋งก็เลยได้จับเป็นคนที่สามแม่นบ่
ค่ะ แม่นจ้ะ
คนแรกปู่เพิ่นก็เป็นคนจับ อ่า แต่บ่โจเพิ่นก็บ่อยากจับปานใดแม่นบ่
แม่น
อืมแล้วที่นี่ปู่จับคนแรกปู่ได้เลขหกเนาะ
ถูกต้อง
อ่า เลขหกแล้วก็มีแฟนคลับอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ฮ้องว่าห้าห้าห้า
อืม
ฮ้องก่อนนะ แล้วบ่โจจับบาดนี้ คนที่สองบ่โจจับได้เลขสอง
สอง
อ่า แล้วเป็นหยังคนคือฮ้องหาก่อน ทั้งที่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันได้จับ เนาะ
แม่น
เจ้าได้ยินแม่นบ่
ได้ยินค่ะได้ยิน
ไปเบิ่งไลฟ์สดน่ะนั่นแหละแล้วน้องอุ๋งอิ๋งจับเป็นคนที่สามพ่อแม่พี่น้องจับมาถือเลขห้า
ห้า
เออ
โอ้ มันก็
เฮาเฮาก็งงมันก็เหมาะเจาะเอาละละก็เป็นเลขเก่าเนาะน้องพลอย
ค่ะ ใช่
หกสองห้างวดที่แล้วอ่ะ หกห้าสองพ่อแม่พี่น้องรางวัลที่หนึ่งอ่ะมันเหมาะเจาะอะไรขนาดนั้นแล้วจะบวกให้เบิ่งเนาะเพิ่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งจับได้จับเลขวันที่สิบสาม
เออ ค่ะ
อ่าแม่ฮันนี่ ครบรอบสามสิบเอ็ดปีปีนี้ค่ะที่ได้จากเราไปใช่ไหมอ่าแล้วเลขที่จับได้ก็หกสองห้าร่วมกันบวกร่วมกันหกบวกสองบวกห้าเป็นสิบสามค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ใช่ ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญนะ เออนั่นแหละ เราก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังใช่ไหม
ค่ะ แม่นเรา ในการรับ แม่นค่ะ
เมนอันนี้เฮาก็ตีทั้งสองคนเฮาตีนะ
แม่น
อ่าน้องจับวันที่สิบสามจับได้สามทั้งสามคนจับได้เลขหกสองห้าแล้วบวกกันหกสองบวกห้าอีกห้าเป็นสิบสาม
อืม อืม
นั่นแหละอ่าเธอว่าแม่หวยนั่นได้ยินเหรอเนาะ
โอ๊ย
ล่าสุดน้องพลอยเลยไปเซเว่นเลยจอดเบิ่งไล่สดไล่สดที่ตอนเพิ่นจับนั่นตอนน้องอุ๋งอิงบอโจแล้วก็ปู่สนชัยเพิ่นจับน่ะ
ค่ะ อา
เลขออกปุ๊บหกสองหารบ่
อืม
แม่ค่ะหน้าเซเว่น
อา
หน้าตลาด
อืม
กำลอตเตอรี่เต็มไว้เอาเบิดสุใบเลขน่ะบอกว่าเนี่ยอันมีอยู่เลขนะเลขที่อุ๋งอิงจับแม่นเบิดสุโตหกสองห้าสองห้าห้าสองหกห้า
อืม
ห้าหก เขาเก่งราคามากเลยเอ้ยก็เลยบ่เอาอืมมันก็แล้วแต่ดวงเฮาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ อืม จ้ะ
นั่นแหละมันสิซื้อตัวใดมันสิถือกันแล้วแต่ดวงเฮาเนาะเฮาก็บ่อยากเฮ็ดให้คนงมงายดอกค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือวันนี้เรามารอชมน้องมารำถวายแก้บนไหมแล้วเพิ่นมีรถแห่ไปนำเด้
แม่น แม่นค่ะ
อ่ารถแห่น้องก็ได้รำถวายร้องเพลงร้องหยังนักร้องในสังกัดอ่าคณะอัน หมอลำอะเนาะคณะเพิ่นน่ะอืมเพิ่นก็พากันไปกันเออนั่นแหละน้องพลอย
จ้ะ
ป้าทำเงินแต่ว่าคนบักหลายหนึ่ง
แม่น
เออ
แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่านี่
อ่า
อีกอย่างที่เห็นที่คนระหว่างพิธีกรรมสิแล้วน่ะค่ะ
อืม
มีคนเอาแหมน เหมือนกับว่าแบบ
เอาของ
มีของอิหยังสักอย่างมาให้น้องอุ๋งอิ๋งน่ะค่ะแม่น
อ่าแล้วน้องรับบ่บัดนี้
รับค่ะ
เออ
แล้วมีคนบอกว่าให้
ให้ปู่บ่
ให้อาจารย์ทำพิธีถอดถอนให้น่ะค่ะแม่น
อ๋อ
ให้เอาไปถิ้มเลยว่าซั้น
เอาไปทิม มันก็คือเหมือนคนไม่หวังดีเนาะ ฝั่งอ่าความเชื่อเนาะความเชื่อของคนอีสานของคนโบราณบ่ให้รับของคนทั่วทีปบ่รู้ว่าเขาเอาหยังมาใส่เราเออมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น แต่ว่าเรื่องนี้เราก็บ่รู้ว่ามันสิดีหรือบ่ดีเนาะแต่ก็
เออเราบ่รู้ว่า
แก้ไว้ก่อนแหละเอื้อยเนาะ
เออ น้องคงไม่รู้ไง น้องคงคิดว่าอ่ะแฟนคลับเอาของมาให้น้องก็รับไว้ก่อน
ค่ะ
นั่นแหละ น้องก็คือรู้เท่าไม่ถึงการจังซี้นะเราก็บ่รู้ว่าอันนั้นมันเป็นหยังมันเป็นของจริงหรือของปลอมหรือของมีของมีอิหยังเนาะอ่าแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นก็หวังดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็อยากให้เอาออกจากตัวบ่ให้รับไปทั่วทีปจังซี้แหม
อืม แม่น
อืมบางคนเขาบ่หวังดีมันคนเยอะน่ะเนาะ
ใช
คน่ไปดูเยอะไม่รู้ว่าใครจะเอาอะไรมาใส่บ้าง หรือว่าเจ้าหวยจังซี้เจ้าแม่เลขจังซี้แหม
อืม ๆ
คนถืกนำหลายจังซี้แหมเออแล้วว่าเป็นพ่อน้องบ่บอกหวยจังซี้อาจจะมีได้เนาะก็นั่นแหละ
อืม ใช่ อันนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ
นั่นแหละอ่า
ความคิดหลากหลายเนาะค่ะ
ละ ใช่ความคิดหลายๆคน นั่นแหละค่ะสองคนเราก็มาฝากนี่แหละพ่อแม่พี่น้องว่า ให้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะหมอลำสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงเนาะอืมติดตามให้ให้กำลังใจอ่าและคอยแบบว่าส่งกำลังใจให้เขาดีกว่า อย่างงมง่ายเรื่องหวยเรื่องอันนี้หลายจังซี้แหมอืมบอโจเพิ่นก็เน้นไว้แล้วเนาะน้องพลอยเนาะนั่นแหละแล้วอ่าวันที่สิบสี่นี่แม่นบ่
ค่ะ อืม แม่นค่ะ ใช่เวลาเก้าโมง
เพลงเก้าโมง อ่าเพลงน้องอุ๋งอิ๋งออกเก้าโมง ฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ แชร์แชร์แชร์ไปได้หลาย นั่นแหละ ให้กำลังแรงใจน้องดีกว่า เพลงเลือกเขาสะอายเนาะ
จ้ะ
นั่นแหละ เป็นผลงานเพลง ครั้งที่สองของน้องใช่ไหมจากกันหอบฝันมาลังหานเนาะนั่นแหละ
ใช่
เพลงนั้นก็ปังสุดๆนะ กี่ร้อยกี่ล้านแล้วเนี่ยขอให้
ปังมาก โอ้
เพลงน้องอุ๋งอิ๋งทะลุร้อยล้านพันล้านเลยเนาะอ่านั่นแหละ
ค่ะ
ให้ติดตามส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋ง ดีกว่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดีกว่าไปงมงายเนาะเฮาก็ออกที่เฮาออกมาเว้านี่เฮาก็บ่อยากให้งมงายเกินไป อืม
อืม
นั่นแหละ เราติดตามน้องที่น้องอุ๋งอิ๋งเป็นนักร้องเสียงดี เป็นน้องที่น่ารักดีกว่า อ่า ติดตามคณะอ่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงดีกว่า
ใช่ค่ะ
ติดตามบอสโจเพิ่นดีกว่าอืม
อืม
เพิ่นสร้างทีมงานสร้างอันทีมงานคุณภาพ อืมสร้างหมอลำให้เฮาเบิ่งสนุกเฮฮาเนาะ นั่นแหละ
แต่หั้นถ้างวดนี้มันออกอีหลีล่ะเอื้อย
เอื้อยก็ว่าห้าสิบห้าสิบว่ะ นั่นแหละงวดก่อนเอื้อยก็บ่เชื่อเอื้อยก็บ่ถูก
เนาะ
แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อคนเนาะ นั่นแหละเฮาก็สิซื้อแหน่จักหน่อยเฮาก็นิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าเฮาบ่เชื่อเฮาห้าสิบห้าสิบอะ นั่นแหละ เออ
อืม
โอเค โอเคเฮาสองคนก็มาเว้า เรื่อง เอ่อหวยเรื่องน้อง
ค่ะ
เออ
เรื่องทั้งสองนั่นแหละก็
อ่า ไปแล้วล่ะพี่น้อง ไปละค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ